สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Facebook และ Socialcam นะคะโอ้ตายวันนี้หัวกระเจิง แป๊บหนึ่ง ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้น้องเกดก็จะมาเอ่อทำการปล่อยของเป็นล็อตที่สองนะคะ ก็ของที่ปล่อยมีอะไรบ้าง มีนี่ค่ะ Eyeshadow นะคะ แปดสิบแปด สีของ Coastal Scent นะคะ ของแท้นะคะ น้องเกดซื้อมา เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อ่ะดูสี นะคะ สีจะพร่องไปแค่ไม่กี่สี นอกนั้นก็ยังเต็มนะคะ พร่องไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ประมาณ สิบสอง สีนะคะ จาก แปดสิบแปด สีนะคะ นะคะ ก็ ขอเอ่อขอขายขายต่อที่ เจ็ดร้อย บาทนะคะ ซื้อมา เก้าร้อยห้าสิบ นะคะ แล้วก็มีกล่องให้ด้วยทุกอย่างครบเหมือนได้ซื้อของใหม่เลยนะคะ แล้วก็คนที่ซื้อของน้องเกดไปก็จะรู้ดีเนาะว่าน้องเกดเป็นคนที่ใช้ของรักษาขนาดไหนนะคะ ก็ อ่ะชิ้นต่อมานะคะ เป็น อายแชโดว์เหมือนกันนะคะ เป็นอันนี้นะคะ เป็น Smoky Palette นะคะ ก็อย่างที่บอกว่าใครซื้อ palette นี้ไปอ่ะคุ้มมาก เพราะว่ามันมีเนี่ยสี dark สี medium แล้วก็สี light นะคะ เอ้ย สี dark สี medium แล้วก็สี light นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นครีมเป็น eye primer นะคะ ขอขายต่อที่ สองร้อย บาทนะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ประมาณ สามร้อย กว่าบาทนี่ราคาของคอลเลกชันนะคะ อืม คอลเลกชันนี่คือ Pearly Pie นะคะ เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ โอเคนะ ขอขายต่อที่ สองร้อย บาทนะคะ แล้วก็ Into It อันนี้นะคะ Into It อ่ะ อันนี้พูดได้เลยว่ายังไม่ได้ใช้นะคะ น้องเกดได้มาแล้วก็สวอตเอาเฉยๆเนาะ แล้วก็รู้สึกว่าน้องเกดก็มาจะสั่งเอ่อ palette อีกสอง palette มาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันใช้ไม่ทันแล้วมันเยอะเกินไปอะค่ะ ก็เลยขอปล่อยนะคะของ Intuit อันนี้ขอปล่อยที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ น้องเกดก็ไม่รู้ว่าราคาเต็มเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าไม่ได้สืบค้นอะไรเลย แต่ขอปล่อยที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และสาบานว่ายังไม่ได้ใช้แค่สวอตเฉยๆนะคะ สวอตแบบไม่ได้ถูนะ ก็คือป้ายแบบปื๊ดนิดเดียว เพราะว่าสีอันนี้มันติดทนมาก Intuit อะนะคะ ของที่น้องเกดเอามาปล่อยเนี่ย มันเป็นของที่สีติดทน อันนี้สีฉ่ำและสีแน่นนะคะ ใครที่เอ่อเคยดูรีวิวหรือว่าอะไรเงี้ยก็จะรู้ดีเลยว่า อันเนี้ยมันเป็นสีติดทนและแน่นมากนะคะ เอ่อโมเมพาเพลินใช้นะคะ แบบรักมากเขาเนี่ยเป็นลูกรักเขาเลย เจ็ดร้อย บาทนะคะ ขอปล่อยต่อ แล้วก็อันนี้นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทของ Intuit นะคะ เป็นโทนน้ำตาลทอง อมส้มทองนะคะ มันเป็นประกายทองที่น้องเกดบอกว่าเป็นสิ่งที่น้องเกดชอบมาก แต่ว่าน้องเกดมีพวกนี้แล้วไง เราก็เพิ่งซื้อมาอย่างเงี้ย เออ มันก็เยอะไง แล้วน้องเกดก็ใช้ไม่ทันนะคะ ไหนจะมีแบบ อันเก่าเงี้ย อย่างไหนจะมีของเซเว่นทีนอีกอะ แบบ แบบเนี้ยอีกต้องสี่อันเงี้ย เออ แล้วก็แบบครีมแบบ ของจอร์ดาน่าอีกอะไรอีกเนี่ยมันก็ใช้ไม่ทันอ่ะเนาะก็โอเคค่ะขอปล่อยต่อนะคะแล้วก็ อันนี้นะคะขอปล่อยต่อที่สองร้อยบาทนะคะก็ใครสนใจก็ได้มาเลยอันนี้อันนี้คุ้มมากจริงพูดเลยว่าอันนี้เป๊ะมากนะคะ อันนี้ก็เหมือนกับว่าได้ราคาลดราคาไปเลยนะคะแบบถูกมากอ่ะเออแล้วแบบคือยังไม่มีรอยอะดูดูกระจกได้ว่ากระจกอ่ะยังไม่มีรอยนิ้วมือแตะเลยอ่ะอะดู ไม่ยังใส่แจ๋วอยู่เลยนะคะบอกได้เลยว่าไม่ได้ใช้จริงๆนะคะสาบาน โอเคค่ะคลิปนี้นะคะขอไปเท่านี้ก็เดี๋ยวอาจจะแบบว่ามีอะไรที่จะมาปล่อยต่อได้ก็จะมาปล่อยต่อนะคะส่วนถ้าสมมติว่าใครเหมาหมดนะคะใครเหมาหมดก็เหมือนเดิมค่ะส่งให้ฟรีเหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะคลิปนี้นะคะแค่นี้นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ Line มานะคะ Line อยู่ข้างบนนะ gracekanpim Line ก็อันไหนนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่นะคะ Line gracekanpim นะคะเบอร์โทรศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์นะคะโอเคค่ะคลิปนี้ไปเท่านี้นะคะบ๊ายบาย ถ้าใครสนใจไงก็ลองต่อราคามาได้นะเพราะว่าไม่ได้เป็นคนใจร้ายอะไรอยู่แล้วเนาะ ขายไปก็มีแต่ขาดทุนโอเคค่ะคลิปนี้บ๊ายบายจะได้มีช่วยกันซื้อหน่อยนะจะได้มีแบบของเล่นใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าเอามาให้ทุกคนได้ดูอะไรเลิศๆอีกนะคะบ๊ายบาย